เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมเมื่อยมือจากการเขียนที่อยู่ทีละใบเป็นชั่วโมงละได้แค่ ยี่สิบ ออเดอร์ แถมบางทียังส่งของผิดที่อยู่อีก
นี่ได้มาแล้ว
แกตั้งแต่ได้ตัวนี้มาปัญหาพวกนี้ก็หมดเลยอะแทนที่จะเสียเวลาเขียนที่อยู่ทีละใบ เปลี่ยนมาใช้เครื่องพิมพ์ อี เอส เก้าเก้าสองศูนย์ รุ่นนี้ช่วยให้ทำงานเร็วขึ้น สอง เท่าเลยนะ
เราได้ไฟล์ใบปะหน้ามาแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เราแชร์เข้าเอ่อแอปพลิเคชันที่เราจะปริ้นเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราสั่งปริ้นดูนะคะ นี่เขาเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากดพิมพ์ดูค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อย
ลูกค้าก็พอใจ คะแนนร้านค้าก็พุ่งด้วย แม่ค้าออนไลน์คนไหนอยากประหยัดเวลาควรมีเลย ที่เจ๋งกว่านั้นคือใช้งานง่ายมากๆได้หลายร้อยออเดอร์เพียงไม่กี่นาทีต่อได้ทั้ง
พิมพ์ เชื่อม
ยู เอส บี และบลูทูธคือใช้ได้ทั้งคอมและมือถือ
ทูต
ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็ใช้ได้ รุ่นนี้เขาเพิ่งเปิดตัวสีใหม่มาถึง
มี
ห้า สีให้เลือกแล้วยังมีโหมดต่างๆที่ให้เราทำงานง่ายขึ้น
และ
มาคุยกับพี่ๆแอดมินก่อนได้ค่ะ